สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกก็จะเป็นแนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรี อาจารย์ให้แนวทางชุดสามตัวชุดตัดมาสองชุดครับ สามห้าแปดกับสามห้าเก้าทุกท่าน ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จัดไปทุกท่านสองชุด เน้นๆ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดปลายฝันครับ อาจารย์สรุปล่างมาให้ดังนี้ มีหกสี่ หกเจ็ด หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แล้วก็แปดสามทุกท่าน ข้อมูลชุดสรุปล่าง ต่อมาก็เป็นข้อมูลชุดสรุปบนของอาจารย์ครับ มีห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเก้าทุกท่าน แนวทางของแอดปลายฝันสรุปล่างแล้วก็สรุปบน วันที่อยู่ด้านบนชัดเจนครับ หนึ่งทับเจ็ดทับหกห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเก้ครับ เป็นข้อมูลชุดสามตัว อาจารย์มีแนวทางไม่ทั้งหมดห้าชุดครับ สามชุดที่อาจารย์เน้นมาให้ก็มี ศูนย์ห้า อ่า ศูนย์เก้าห้า นะครับ สามเก้าห้า แล้วก็สามศูนย์ห้า ทุกท่าน ก็คือชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้สีแดงเนาะ อาจารย์บอกว่าตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเหนือเมฆ ล็อกล่างของอาจารย์ครับ ศูนย์เจ็ด ทุกท่าน ศูนย์เจ็ด ต่อมาครับล็อกบน ล็อกบน สี่หนึ่งเจ็ด ทุกท่าน สี่หนึ่งเจ็ด ถ้าตามแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมตัดเล่นสองตัวเนาะ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หนึ่งเจ็ด ประมาณนี้ครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็คือข้อมูลเด่นบนครับชุดสามตัวสองชุด มีสองสามเจ็ดกับสี่สามเจ็ด ชุดนี้ก็อย่าลืมตัดเล่นสองตัวนะครับ แต่ก่อนก็มีเข้าอยู่ สองสาม งวดเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าตัดเล่น ใบนี้ถ้าตัดเล่นก็สองสาม สองเจ็ด สามเจ็ด นะครับ แล้วก็สี่สาม สี่เจ็ด สามเจ็ด ประมาณนี้ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางของ พี่หมื่นนะครับ มีคู่ฟันอยู่สองชุดนะครับสี่เก้าเก้าสี่แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคู่เด่นมีอยู่ชุดเดียวครับสามแปดแปดสาม ตามนี้ครับ แนวทางของพี่หมื่น ใบแบบนี้งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดหลุดไปนะครับ ต่อมาครับถ้ำใต้น้ำ อาจารย์บอกว่าวิ่งแปดลูดแปดครับชุดสามตัว มีแปดศูนย์ห้า แปดสามห้าอีกแล้วครับท่าน สองตัวครับก็มีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามแปด สามห้า ชุดสามตัวชุดรองนะครับแถวนี้มีแปดศูนย์สาม แปดแปดสาม แปดแปดห้าวันที่อยู่ด้านล่างคุณผู้ชม แนวทางของถ้ำใต้น้ำ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเหรียญครุฑแท้ทุกท่าน แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม สามตัวครับมีอยู่ทั้งหมดสามชุดตรงนี้ มีสองเจ็ดสี่ สามศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า สองตัวครับมีสองหก สี่สอง สองศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ครับ วันที่อยู่ด้านบนครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดแนวทางของอาจารย์หลุดไปครับชุดสามตัวใกล้เคียงที่สุดก็ น่าจะมีเจ็ดแปดนะครับอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ศูนย์ครับทุกท่านหลุดไปเนาะประมาณนี้คุณผู้ชม งวดใหม่ก็ใบนี้ครับหนึ่งทับเจ็ดทับหกห้า เหรียญครุฑแท้ ต่อมาครับแนวทางของแอตตัมหนึ่งเก้าหนึ่งมาตามสัญญา ชุด วี ไอ พี เงินล้านทุกท่าน เน้นๆบนหนักๆอาจารย์ว่างั้นชุดสามตัวก็เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหก สองตัวมีสองหนึ่งกับเจ็ดหก อีกชุดหนึ่งด้านล่างนะครับหนึ่งสามหกกับสามหกครับ จัดไปครับชุด วี ไอ พี ของแอตตัมครับเน้นๆบนหนักๆ ใบนี้จะเป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าแต่ว่า สลับกันนะครับผู้ชม ของอาจารย์มีเก้าสองอยู่บนแล้วก็มีเจ็ดศูนย์อยู่ล่าง ซึ่งเก้าสองนี่หวยออกล่างนะครับเจ็ดศูนย์จะไปอยู่บนคุณผู้ชม ตามนี้เนาะ สองงวดหลังสุดประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะ ผมจะขยายให้ดูครับ ข้อมูลชุดสามตัวกันก่อนเลย ตามนี้ทุกท่านวันที่ชัดเจนครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ก็ เก้า สอง หก เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ หก กับ เก้า ศูนย์ แปด อาจารย์เน้นมาชุดเดียวทุกท่าน อาจารย์เน้นมาที่ เก้า สอง เจ็ด นะครับ ต่อมามาดูข้อมูลล่างกันบ้าง ข้อมูลสองตัวทุกท่านขออภัย สองตัวอาจารย์ให้มาทั้งหมดแปดชุดนะครับ ก็มี ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด อาจารย์เน้นมาสองชุดครับ สอง เจ็ด กับ สอง แปด จัดไปครับมิสเตอร์บอล ตามนี้ครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางลอตเตอรี่ของป้าม่วงนะครับ ลอตเตอรี่ป้าม่วงก็มีเจ็ดแปดครับเลขท้ายสองตัวเนาะเจ็ดแปดกับห้าหก ศูนย์แปดกับศูนย์สองนะครับทุกท่านเอาศูนย์เก้าทุกท่าน ด้านล่างศูนย์เก้านะครับตรงนี้ อันนี้ศูนย์แปด ห้าหก เจ็ดแปด ตามนี้ครับลอตเตอรี่ป้าม่วง ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างของ แอดแจมทุกท่าน ตามนี้ครับไปดึงตัวเด่นกันดูเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสำหรับคนทุนน้อยครับ ป้าม่วง ให้เน้น เน้นให้ตัวเดียวทุกท่าน ก็คือ ห้าศูนย์เก้าครับอย่าลืมเก้ากลับหัวเป็นหกได้ตามนี้ทุกท่านกก็ตามนี้เลยนะครับ ห้าศูนย์เก้ากับห้าศูนย์หกเนาะ จัดไปครับป้าม่วงเน้นชุดเดียว อีกใบหนึ่งของป้าม่วงก็คือใบนี้ทุกท่าน มีห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า สองเจ็ดแปด สองตัวก็มีศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดแปด ห้าหก เน้นห้าแปดติดไว้ แนวทางป้าม่วงครับ ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางของแอดลิขิตครับอาจารย์บอกว่าลูดหนึ่งบน ชุดสองตัวก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของซองแดงครับอาจารย์ให้วิ่งสามตัวเดียว แล้วก็เลขชุดสามตัวก็สามสี่เก้า ศูนย์สามเก้า สองตัวมีสามสี่ สี่เก้า สามศูนย์แล้วก็เก้าสาม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของลุงนินนะครับใบนี้ ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ลุงนินครับอาจารย์ให้วิ่งบนศูนย์กับสี่ ชุดสามตัวก็หกศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่สี่เจ็ดสอง สองตัวมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดสี่ทุกท่าน ล่างครับอาจารย์บอกว่าวิ่งสองกับเจ็ด เลขชุดก็หกสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง กันเบิ้ลครับสองสองเจ็ดเจ็ด แนวทางของลุงนินครับงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดเลขชุดของอาจารย์หลุดไปนะครับ ส่วนเลขวิ่งด้านบนน่าจะมีแปดอยู่เนาะถ้าผมจำไม่ผิด ต่อมาครับอาจารย์พิชัยใจหวาน ไม่ได้เจอแนวทางของอาจารย์ก็นานอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาไม่เจอคุณผู้ชม จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเจ็ดศูนย์แปดนะครับใบนี้ผมไม่ได้ลงให้ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับหนึ่งกรกฎาคมหกห้า ชุดสามตัวของอาจารย์มี อ่าศูนย์แปดเก้านะครับ ตัดเลขสองตัวก็เก้าศูนย์ ศูนย์แปดสองตัดเลขสองตัวแปดศูนย์ แล้วก็หกสองเก้าตัดเลขสองตัวก็มีเจ็ดแปดประมาณนี้ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ตามนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ